น้ำแดง ไอ้พริกทอดเนี่ย พริกทอดตูดหมาเนี่ย ไอ้พริกทอดตูดหมาดูที่มันมาคว่ำขยะใครว่าคว่ำขยะลงมาเนี่ยไอ้เจ้าผักดองคนเก่ง ไอ้เจ้าผักดองมันคนเก่งมันคว่ำขยะ โอ้
มันซนมากเลยอ่ะ
โอ้ โอ้
เอาเอาเอา เอา
เนี่ยเนี่ยนี่บอกไอ้พี่ใหญ่มันดุ
ไอ้สองตัวนี้ก็ โอ้ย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 
ไม่เอาไม่เอาพ่อไม่ดุลูกลูกพ่อไม่ดุลูกไม่เอา
มันแหย่ลูกมันวิ่งแหย่ลูกอ่ะ
ไม่เอาพ่อไม่ดุลูกไม่เอา
ผักดอง โอ้โหวิ่งเร็วดิ
โอ้ยกับดองคนเก่งกับดองคนเก่งขี้เหร่มะมีก็รักไอ้ตัวนี้ขี้เหร่อยู่ตัวเดียว
นี่น้ำเงี้ยวเนี่ยดูไอ้น้ำเงี้ยวเดินเนี่ยนะ ลิ้นห้อยแล้วลิ้นห้อยแล้วลิ้นห้อยแล้ว อันนั้นนั่นวิ่งอีกแล้ว โอ้ยใครมาเรียนโอ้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 ตาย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 
โอ้ยโอ้ยรับมาเร็วๆกับดอง
เอาไอ้หนมจีน ลิ้นห้อยแล้วหนมจีน น่ารัก
นั่นไหน
แบเลยแผ่ลาแล้วแบลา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 เงี้ยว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 
แบะแชะแบะแชะ แบะแชะก่อนแบะหลาเดี๋ยวงงแบะแชะแบะแชะ
แบะแชะ
ต้องบอกแบะแชะแบะหลาเดี๋ยวงงเอ๊ะอะไรวะ แบะแชะก่อนเลย
คุณคะไอ้โทรศัพท์ดังเมื่อกี้
อ้าวเหรอไหนดูซิไม่ใช่อีตานั้นจะมาบอกที่เราอีก
ห้องนี้หมักหมมไปด้วยฉี่
โอ้ยถูทุกวัน
สะ เอาเหรอถูทุกวันเหรอ
โอ้ย
เห็นปูผ้าผ้าพลาสติกเลย
ฉี่ ฉี่แต่ละวันโอ้โห
โอ้ตายตายแล้วตายแล้ว
เหม็นเนี่ย ฉี่เยอะใช่
ถูออก
ลิ้นห้อยแล้วเห็นไหมอ่ะวิ่งซ่า ครอบครัวขนมจีนกับน้ำเงี้ยว <laughs> วิ่งกันเจียวจ้าวเลยตอนนี้
โต แล้ว
กระโดดกันโอ้โห
โตแล้ว
ความถังขยะเป็นแล้ว
เอาเครื่องไหนดัง
ความถังขยะแล้วดูหมอ
สนแบบโอ้โหดูเลย นั่นนั่นนั่นหลบอยู่สองตัว
อ่ะอ่ะอ่ะใครความถังขยะใครความถังขยะให้มันมีเช็ดหน่อยตัวไหนความถังขยะ
โอ้มันซนจริงๆ อ้าวขนมจีนเข้าไปด้วยเข้าไปรุมสกรรม
ตัวไหนความถังขยะจะโดนตี
เข้าไปรุมสกรรมกับลูกๆ
อ้าวที่กินน้ำก็อยู่นี่เอามากินน้ำกันก่อนเร็วเร็ว เร็วเร็วยังไม่เทน้ำเอาไม่ต้องเอาขาเข้ามาเชียวนะใครเอาขาเข้ามาไม่ต้องกินนะ เอามากินน้ำก่อนเร็วเร็ว
นี่นี่คุณพ่อคุณพ่อ
เอาเอาขาเข้ามาทำไม
คุณพ่อหางม้วนมาเลย
ขาเข้ามาทำไม เอามากินน้ำกันก่อนเร็วๆเหนื่อยละ
นี่พวกคุณลูกคุณลูก
อ้าวช่องนี้ไม่กินน้ำอ่ะ
คุณลูกทั้งหลาย
อ่าไม่ดุลูกอ่ะไม่ดุลูกไม่เอาไม่ดุลูก ไม่ดุลูกนะ พี่พ่อแย่งลูกกินน้ำ
<laughs> บอกวิ่งมากหิวเหมือนกัน
อีพ่อแย่งลูกกินน้ำอ่ะ ฮะฮะ เอาเอาเอาแย่งลูกทำไมอ่ะแย่งลูกทำไมอ่ะ อุ้ยแม่หุ่นเด้ง เอาไม่เอาไม่เอาลูกแป้งเขากลัวไม่เอาพี่เงี้ยวจ๋าแป้งกลัวแล้วลูกแป้งกลัวไม่เอาไม่เอาพี่เงี้ยวมานี่ลูกมาพี่เงี้ยวจ๋า
โอ้ยคลานเลย
พี่เงี้ยวจ๋าไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ยน้องแป้งคะน้องแป้งหาไม่ได้ลูก โอ้ยน้องแป้งกลัวเด้อเนาะ โอ้ยน้องแป้งจ๋า
นี่ นี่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 
น้องแป้งกลัวเด้อ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไอ้พ่อใจร้าย
ครอบครัวขนมจีนนำ้เงี้ยว
ไอ้พ่อใจร้าย
เอ๊ะ
ไอ้พ่อใจร้าย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ววิ่งฟัดกันอีกแล้วฟัดกันอีกแล้ว
ใครโทรหาแม่เหรอ ใครโทรหาแม่เหรอ